สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง องศาของคมขวานนะครับ มี คอมเมนต์ท่านหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณณที่นี้นะครับ ที่ท่าน ได้คอมเมนต์มาว่า ให้รีวิวลักษณะของคม V นะครับ ลักษณะของคม V กับคมแบ่งซ้ายขวาสำหรับงานถากนะครับ จริงๆแล้วคมขวานนะครับ คมขวานเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะของคมแบบโบราณเนี่ย ก็จะทำลักษณะคล้ายๆกันกับคมมีดนั่นแหละนะครับ ลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าคมขวานเนี่ย นะครับ มันจะมีการใช้งานที่ชัดเจน ในเรื่องของการถากนะครับ และท่าที่จับที่ค่อนข้างจะชัดเจนกว่านะครับ เมื่อเปรียบเทียบระหว่างคมที่แบ่งซ้ายขวานะครับ คมที่แบ่งซ้ายขวาของคมขวานนะครับ ถ้าเป็นคมขวานสำหรับบ้านเรานะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะไม่หนานะครับ ก็จะไม่หนา ก็จะมีความบาง บางมากนะครับ บางมาก ถ้าสมมติเปรียบเทียบกับ ในลักษณะของคมอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับ นี่คือลักษณะของคม V นะครับ ตัวนี้ผมทำเป็น V นะครับ ตัวนี้ขวานญี่ปุ่นเล่มนี้ผมทำเป็น V V ก็คือ V จริงๆเลยนะครับ ก็คือจะไม่ใช่ V สองชั้นนะครับ ในความเป็น คม V นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะของมีดนะครับ ถ้าจะเป็นลักษณะของมีด อย่างมีดเล่มนี้ผมทำเป็น V สองชั้นนะครับ โดยธรรมชาติ คมมีดทั่วไปจะเป็น V สองชั้นนะครับ ซึ่งไม่ใช่ V ชั้นเดียวนะครับ ทีนี้ไอ้ขวานเล่มนี้ผมก็เลยทำ เป็นคม V ชั้นเดียวเลยนะครับ ก็คือ V แบบ ไม่ต้องมี สันนะครับ ก็คือเอาในส่วนของเหล็กหนาเป็นสันเลยนะครับ ก็คือผมจะใช้ ใช้ด้านบนนี้เป็นสันเลยนะครับ แล้วก็ตรงมานี้ก็คือลงมาทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่ใช่ตรงทั้งหมดนะครับ จะมีคอนแวกนิดๆนะครับ คมที่แบ่งซ้ายขวาของขวานนะครับ ก็จะไปเข้า คมเดียวกันกับ มีดที่แบ่งซ้ายขวานะครับ คมสำหรับ ไม่แบ่งนะครับสำหรับขวานที่ไม่แบ่ง ถามว่ามันจะไปเหมือนกับมีดคม V ไหมนะครับ สำหรับคม V ของขวานเล่มนี้นะครับ มันก็จะไปคล้ายๆกับ คมมีด แบบมาตรฐานนะครับ คมมีดแบบ ทั่วไปนะครับ คมมีดแบบทั่วไป ซึ่งมันจะมีความแตกต่างจาก คมที่แบ่งซ้ายขวาอยู่นะครับ จะแตกต่างในลักษณะการทำงานของคมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถากให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของงานถากนะครับ ระหว่าง ขวานสองเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขยับกล้องก่อนนะครับ สำหรับขวานนะครับ สำหรับขวานที่แบ่งซ้ายขวานะครับ เวลา ถากนะครับมันจะเบาแรงนะครับ มันจะเบาแรง นะครับ อันนี้คือลักษณะของการจิกนะครับ การจิกเพื่อที่จะ สร้างแนวถากนะครับ ขวานเล่มนี้ผมยังไม่ได้รับนะครับ จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ นะครับนี่คือลักษณะของการสร้างแนวถากนะครับ จะเห็นว่าใบขวานเนี่ย จะค่อยๆมาในลักษณะของแทบจะแนบกับ ตัวท่อนไม้นะครับ แทบจะแนบกับตัวท่อนไม้ทีนี้ เรามาดู ขวานเล่มนี้นะครับ ในขณะที่ เราถากในลักษณะแนบๆ มันจะยังไม่กินนะครับมันจะยังไม่กิน มันจะไปกินตอน นะครับมันจะกินตอนเริ่มเริ่มตั้งองศานะองศานี้มันจะไม่กินครับมันจะกินตอนเริ่มตั้งองศา ถ้าจะตอบว่า เป็นเพราะ ขวานเล่มนี้หนาไปไหมนะครับ จริงๆแล้วตัวหน้าสัมผัสมันเนี่ยครับ เท่าที่ผมวัดดูนะครับมันอยู่ที่ประมาณ สองข้างรวมกันอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าองศานะครับ อยู่ที่ยี่สิบห้าองศา จะไม่ใช่สามสิบนะครับสองข้างรวมกันและตัวนี้ไม่มีบ่านะครับ ครับมันจะเริ่มจิกที่องศานี้นะครับ มันจะเริ่มจิกที่องศานี้ ผมกำลังมีความพยายามที่จะทำให้มันเป็นแผ่นบางๆนะครับ พยายามที่จะทำให้มันเป็นแผ่นบางๆ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือมันทำไม่ได้ครับ ผมพยายามที่จะทำให้เป็นแผ่นบางๆมันทำไม่ได้เพราะองศาของ ใบขวานเนี่ยมันจิกลงไปนะครับถ้าไม่จิกมันไม่กินนะครับ ทีนี้ ถ้าผมจะเปลี่ยน มาใช้อีกเล่ม ที่แยกซ้ายขวานะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง คมที่แยกซ้ายขวามันสามารถที่จะ ถากบางๆได้นะครับนั่นหมายถึง ในส่วนของรายละเอียดของการถากนะครับ มันสามารถเก็บรายละเอียดได้นะครับ ซึ่ง ในขวาน ที่เป็น V เลย จะทำได้ ยากมากนะครับเพราะว่าองศาของมันมันจะจิกเข้าไปในเนื้อไม้นะครับนี่คือความแตกต่างของ คม V และคมที่แบ่งซ้ายขวานะครับ แต่ทีนี้ในทางกลับกันเดี๋ยวผมจะลอง เอาเล่มเดียวกันเนี่ยตัวนี้เป็นขวานซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถากในลักษณะถากไปทางขวาดู นะครับ ถากไปทางขวาดู ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ว่ามันจะสามารถทำเป็นบางๆได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่า เราจะสลับข้างนะครับ ถากกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็สามารถที่จะ ทำให้เป็นแผ่นบางๆได้นะครับโดยที่มันไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เจ้าตัวคม V ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเจ้าตัวเนี้ย มันไม่สามารถที่จะสร้างแผ่นบางๆเหมือนอย่างเมื่อกี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวานหรือมีดก็แล้วแต่นะครับแต่ผมจะลองใช้มีดดูนะครับ ถ้าสมมุติเราจะบอกว่าขวานเล่มนี้หนาเลยสร้างแผ่นบางไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองเอามีดดูนะครับ มีดมันก็จะสามารถทำได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ยังทำได้ยากอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มีดทำได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ยังทำได้ยากอยู่ เพราะว่าเห็นไหมครับว่ามีดมันจะพยายามที่จะเข้าไปลึกๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้พอทำได้ครับฝั่งนี้พอทำได้แต่อีกฝั่งหนึ่งทำไม่ได้เลยนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ นี่คือความแตกต่างของ ขวานคม V นะครับ ขวานคม V กับ ขวานคมที่แบ่งซ้ายขวา ในการทำงานถากครับ มันจะมีลักษณะของรายละเอียดในการทำงานในลักษณะนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่ที่เราที่เลือกใช้นะครับว่าถ้าสมมติงานถาก ก็อย่างที่เราเห็นไปข้างต้นนะครับว่า เล่มไหนควรจะเป็น ขวานที่สำหรับงานถาก และลักษณะของการถากที่เก็บรายละเอียดด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นคำตอบสำหรับ หลายๆท่านที่สงสัยนะครับระหว่างคม V กับคมแบ่งซ้ายขวานะครับว่าสำหรับงานถากแล้วในขวานเนี่ย มันจะทำงานในลักษณะไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็ทำให้ดูทั้งสองแบบครับถึงการทำงานของคมนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ หากท่านใดมีคอมเมนต์อื่นๆหรือมีข้อคง สงสัยอื่นๆหรืออยากจะเห็นผมรีวิวในลักษณะ อื่นๆที่แตกต่างออกไป นะครับ ก็ขอความ อนุเคราะห์นะครับชี้แนะนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ